เปิดประชุมในส่วนของเทคนิคนะคะระยะสั้นนี่ก็ถือว่ายังเป็น bullish ต่อเนื่องนะคะ หลังจากที่ดัชนีเนี่ยยังลอยตัวอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย อี เอ็ม เอ ห้า วันได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังสามารถเก็งกำไรต่อไปนะคะ แต่กรอบก็จะเป็นลักษณะแคบๆนะคะ ในระหว่างวันนะคะ เราก็มองแนวรับไว้ที่ หนึ่งสองเก้าหก กับ หนึ่งสองแปดแปด นะคะ ส่วนแนวต้านก็จะขยับขึ้นมาเป็น หนึ่งสามศูนย์แปด กับ หนึ่งสามหนึ่งสาม ค่ะ Stock View ตัวแรกนะคะจะเป็นตัว เอ็ม จี ดี เอ็ม เจ ดี นะคะ จะเห็นว่าราคาเนี่ยพักตัวลงมาแล้วนะคะ แต่ว่ายังอยู่ในกรอบลักษณะของ Up Trend ได้นะคะ แล้วก็เริ่มมีสัญญาณซื้อกลับนะคะ แล้วก็มี volume ก็มาหนุนด้วยนะคะ ช่วงสั้นเนี่ยจะมีแนวต้านบริเวณ สาม บาทเป็นแนวต้านแรกนะคะ แล้วก็ถัดไปเนี่ยเป็นแนวต้านตามเส้น Trend Line ขึ้นไปประมาณ สามบาทยี่สิบ นะคะ รับจะอยู่ประมาณ สองบาทแปดสิบสี่ ถึง สองบาทแปดสิบ แล้วก็ cut loss ที่ สองบาทเจ็ดสิบแปด ค่ะ ถัดมาเป็นตัวคามาดนะคะ ตัวนี้ก็เมื่อวานนี้แท่งเทียนกลับมาเป็น bullish อีกครั้งนึงนะคะ พร้อมกับที่เครื่องมือ Modify Stochastic เนี่ยให้สัญญาณซื้อ แล้วก็เพิ่งฟื้นตัวกลับออกมาจากเขต Oversold ได้เป็นวันแรกนะคะ ก็ราคาก็ยังน่าจะมี upside ได้อีกนะคะ แนวต้านนะคะก็จะมีอยู่ สอง จุดนะคะ ก็คือ แปดบาทสี่สิบ กับ เก้า บาทนะคะ รับจะอยู่ที่ เจ็ดบาทหกสิบ แล้วก็ cut loss ที่ เจ็ดบาทสี่สิบ ถัดมาเป็นสีไทยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเมื่อวานทำ new high ไปอีกครั้งนะคะ ด้วย volume ที่หนาแน่น แล้วก็ดูแล้วเนี่ยยังน่าจะเป็นการขึ้นต่อได้นะคะ เพราะว่าเครื่องมือเนี่ยเพิ่งจะเริ่มต้นกลับมาให้สัญญาณซื้อนะคะ ในส่วนของเครื่องมือระยะสั้น ส่วนตัวของระยะกลางก็คือ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยเริ่มจะวกตัวขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็คิดว่าน่าจะให้สัญญาณซื้อตามมาเร็วๆนี้นะคะ เพราะฉะนั้นราคาเนี่ยก็ยังน่าจะสามารถทำ high ใหม่ได้อีกนะคะ ก็มองไว้ที่ สามสิบ บาทนะคะ รับอยู่ที่ ยี่สิบหก บาทสลึง แล้วก็ cut loss ที่ ยี่สิบห้า ค่ะ ตัวสุดท้ายเป็น วี ที อี นะคะ จะเห็นว่าขึ้นปิด high ของวันนะคะ พร้อมด้วยสัญญาณซื้อจาก อาร์ เอส ไอ นะคะ ขณะที่เครื่องมือตัวอื่นๆเนี่ยก็ทยอยกันปรับตัวขึ้นนะคะ อย่างน้อยก็น่าจะได้ทดสอบ high เดิมประมาณ สามบาทห้าสิบ ถึง สามบาทห้าสิบสี่ รับก็จะอยู่ที่ สามบาทยี่สิบหก แล้วก็ cut loss ที่ สามบาทยี่สิบ ค่ะ ปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ